โอเคสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ พบกับคุยทุกโรคตอบทุกการกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9เช่นเคยนะครับ วันนี้เจอกับหมอโอนะครับ กับน้อง
จอมแจมค่ะถัปนัทภูแม่นเขียนพยาบาลวิชาชีพนะคะ
ครับผมวันนี้เรามีหน้าใหม่มาเสริมให้กับท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับน้องทอมแจมครับช่วงนี้เนี่ยโรคที่มาที่บอร์ดเราเนี่ยที่มา admit โรคอะไรบ้างเอ่ยน้องทอมแจมเจออะไรบ้าง
ส่วนมากนะคะที่เจอบ่อยก็คือเรื่องการติดเชื้อในกระแสเลือด
อ๋ออันตรายเนาะใช่ไหม
เจอบ่อยมากเลยใช่ค่ะอาจารย์
เวลาเราอ่ะ มีญาติญาติหรือว่าเอ๊ะในข่าวเนี้ยว่าเอ๊ะเนี่ยมีคนเสียชีวิตอะไรเงี้ยนะครับจากการติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยเอ๊ะมันต้นเหตุต้นสายปลายเหตุหรืออาการมันเป็นยังไงแล้วทำไมมันรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะวันนี้เราจะมาพูดกันในส่วนของการติดเชื้อในกระแสเลือดนั่นเองนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เขาบอกว่าโรคนี้เป็นโรคที่อันตรายนะเพราะว่าอะไรเพราะเวลาเราติดเชื้อมากๆจริงๆก็ต้องบอกว่าเชื้อโรคอยู่ในทั่วๆแต่ในทุกอย่างนะครับแต่พอเข้ามาสู่ในร่างกายเราต้องบอกว่าจะต้องมีตำแหน่งที่มีการติดเชื้อแล้วตำแหน่งที่มีการติดเชื้อแล้วลุกลามเข้าไปในกระแสเลือดง่ายๆเลย
ค่ะ
ง่ายๆไง เวลาเราเป็นแผลนะ
ค่ะ
ครับแผลที่มือนี่แหละ นะ ถ้าแผลเราเล็กน้อยมันก็จะหายเองแต่ถ้าแผลใหญ่ตัวแผลที่มือเนี่ยก็จะมีแบคทีเรียเข้าไปเจริญเติบโตที่มือเราพอเสร็จปั๊บที่มือเราเนี่ยก็จะนะ
อืมค่ะอาจารย์
หนองเป็นหนองเขียวแดงนะครับแล้วก็แผลก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็จะเข้าไปสู่กระแสเลือดของเราแล้วทำให้เรามีโอกาส
ป่วยได้
เสียชีวิตเลย
อืม
เสียชีวิตเลยนะต้องบอกว่า
เสียชีวิตเลยค่ะ
ถ้าเราติดเชื้อในกระแสเลือดเรามีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้ มีอะไรไหมเอ่ยไม่มีใช่ไหม
อืม ค่ะแล้วปัจจัยเสี่ยงต่อการติดเชื้อในกระแสเลือดนี่มีอะไรบ้างคะอาจารย์
ต้องบอกว่าการที่เราจะเรามีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยเราจะเป็นกลุ่มที่เสี่ยงในกลุ่มไหนบ้างอย่างแรกเลยต้องดูที่อายุ
ค่ะ
นะเพศไม่เกี่ยวนะ
เพศไม่เกี่ยว
ผู้ชายผู้หญิงอ่ะไม่มีความต่างกันนะแต่ว่าต้องบอกว่าพอเรามีในส่วนของอายุที่น้อยๆเช่นเด็กเล็กนะครับอายุต่ำกว่า7ปีอะไรเงี้ย5-7
ค่ะ
ปีนะครับหรือว่าผู้สูงอายุนะครับที่อายุมากกว่า60ปีนะครับโอกาสที่จะมีปัญหาในการติดเชื้อแล้วเสียชีวิตเนี่ยค่อนข้างจะมีสูงก็คือกลุ่มที่อายุน้อยแล้วก็กลุ่มที่สูงอายุนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ เป็นกลุ่มเสี่ยงเลยค่ะ
อาจารย์แจมรอดใช่ไหม
รอดค่ะ <laughs> นะคะ
นะครับเพราะว่าอาจารย์แจมก็ยังอายุน้อยอยู่นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ต่อไปนะครับ ข้อที่สองนะครับอะไรไหม
อยากจะให้อาจารย์เล่าถึงอาการของการติดเชื้อในกระแสเลือด
โอ้ยยังไม่หมดนะกลุ่มเสี่ยงยังไม่หมด
เป็นยังไง เออกลุ่มเสี่ยงยังไม่หมดมีอะไรบ้างคะอาจารย์
กลุ่มเสี่ยง นอกจากอายุที่ออกไปอายุนะครับมีความสำคัญเพศไม่เกี่ยวเนาะ
ค่ะ ค่ะเป็นไม่เกี่ยว
แต่จะมีในส่วนของกลุ่มที่มีโรคประจำตัวนะ
อืม
ต้องบอกว่าใครอ่ะที่มีโรคประจำตัว 2-3 อย่างเนี้ย
ค่ะ
นะครับ4อย่างสินะครับจะมีโอกาสที่จะมีติดเชื้อในกระแสเลือดได้ง่ายอย่างแรกเลยเบาหวาน
อืมค่ะ
แต่เบาหวานเป็นเยอะนะ
เป็นเยอะมาก
ต้องวงเล็บนะ
ค่ะ
เบาหวานที่ควบคุมน้ำตาลไม่ดีนะครับเพราะถ้าเบาหวานแล้วเราขาดน้ำตาล120 110โอ้โหน้ำตาลเป๊ะปังมากเราก็จะมีการติดเชื้อในกระแสเลือดน้อยลงตามลำดับแต่ถ้า
ค่ะ
<laughs> หน้านี้หน้าอะไรอ่ะหน้าผลไม้นะเรากินอะไรไปเรากินไหม
น้ำผลไม้เลย ทุเรียน
ทุกใจอร่อยนะ หมอนทอง
<laughs> ค่ะ
นะครับ นี่เนี่ยก้านยาวอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะมะม่วงสุก
อืม
ข้าวเหนียวมะม่วงเอ่ยน้ำตาลเราก็จะสูง control ไม่ดีถ้าน้ำตาลเกิน200 300โอกาสที่เราจะมีติดเชื้อในกระแสเลือดก็จะมีสูงก็คือเบาหวานที่ควบคุมไม่ดีนั่นเองนะครับผู้ที่มีอันที่2คือผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องยังไงก็คืออาจจะเป็นในส่วนของติดเชื้อ
อืม ค่ะ ค่ะ
HIV นะครับหรืออาจจะเป็นกลุ่มที่ได้ยากดภูมิคุ้มกันเช่น
อืม
โรคภูมิแพ้ตัวเอง SLE ได้ยากดภูมิคุ้มกันนะครับกลุ่มที่เป็นมะเร็งแล้วได้ยาในส่วนของยาต้านมะเร็งนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเคโมนะครับพวกนี้ยาในส่วนของยาป้องกันหรือรักษาตัวมะเร็งนั่นเองจะทำให้ภูมิคุ้มกันต่ำลงนะครับแล้วเกิดในส่วนของการติดเชื้อได้ง่าย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับก็จะมี 2กลุ่มและเบาหวานที่ควบคุมไม่ดีถ้าควบคุมดีก็อาจจะรอดได้นะครับเพราะฉะนั้นการรักษาน้ำตาลให้ดีนะครับต่ำกว่า120นะครับก็ถือว่าเป็นการป้องกันการติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับกลุ่มที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับอันที่3ก็คือโรคตับ
อืมค่ะ อืมโรคตับ
ตับยังไงตับก็ต้องดูได้
ค่ะ โรคตับยังไง
ตับเราตรงไหนตับอยู่ตรงนี้นะ ตับอยู่ตรงประมาณตรงท้องนะ
ค่ะ
ก็คือตับแข็งนะต้องบอกว่าเป็นระดับตับแข็งแล้วเนื่องจากว่าตับแข็งก็เหมือนไตอะไตทำงานไม่ดีไตวายเนาะ
ค่ะ อืม อืมค่ะอาจารย์
ตับแข็งก็จะเป็นในส่วนของการทำงานของตับที่แย่ลงนะครับไม่สามารถที่จะ ทำงานในการที่จะกรองของเสียในส่วนของการกรองตับได้ก็ทำให้เกิดในส่วนของการติดเชื้อได้ง่ายนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่ใช้แอลกอฮอล์บ่อยๆเป็นกลุ่มที่กินเหล้าบ่อยๆนั่นเองแล้วทำให้ตับทำงานแย่ลงตัวกลายเป็นตับแข็งก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตในการที่จะติดเชื้อในกระแสเลือดมากกว่ากลุ่มอื่นนั่นเอง
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับแล้วก็กลุ่มสุดท้ายแรกก็อายุและนะครับอันที่2ก็คือโรคประจำตัวเบาหวานความดันโรคภูมิคุ้มกันต่ำโรคตับแข็งนะครับและที่3ก็คือมีในส่วนของ
โรคประจำตัวค่ะ
สายระโยงระยางในร่างกาย
อืม
นะครับอุปกรณ์ทางการแพทย์
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสายสวนปัสสาวะเช่นเราปัสสาวะออกยากนะมีในส่วนของต่อมลูกหมากโต
ค่ะ
นะครับกระเพาะปัสสาวะบีบตัวไม่ดีเราก็ต้องใส่สายสวนปัสสาวะเพื่อที่จะ ระบายสายปัสสาวะออกโดยที่ไม่ต้องปัสสาวะเองเลยนะครับก็คือมีสายคาอยู่นั่นเองสายสวนปัสสาวะคาอยู่นะครับอันที่2อาจจะมีในส่วนของเส้นฟอกไตไม่ว่าจะเป็นเส้นที่คอนะครับในส่วนของ
ค่ะ
double lumen นะครับในส่วนของ permcath ที่วางอยู่ที่หน้าอกนะครับตรงนี้หรืออาจจะหน้าขาก็ได้นะบางทีเราก็ทำนะครับถ้าเกิดว่ามีสายพวกนี้อยู่ในร่างกายนะครับสายในส่วนของการฟอกไตนะครับมีโอกาสที่จะเกิดการติดเชื้อได้ง่ายเพราะตัวนี้จะเป็นแหล่งนะในการที่แบคทีเรียจะเข้าไปเกาะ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 แล้วก็เกิดการติดเชื้อที่รุนแรงนะครับแล้วก็อันที่3ก็คือกลุ่มที่ในส่วนของผ่าตัดลิ้นหัวใจแล้วก็มีลิ้นหัวใจเทียมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หัวใจฟึบหัวใจเทียมนะครับ
อยู่ข้างใน <laughs> ค่ะ
ตรงนี้นะครับลิ้นหัวใจเทียมเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งที่ทำให้แบคทีเรียเข้าไปเจริญเติบโตแล้วก็เกิดการติดเชื้อเพราะฉะนั้นถ้าเรามีอุปกรณ์ทางการแพทย์อยู่ในร่างกายระยะเวลานานซึ่งเป็นความจำเป็นที่มีข้อบ่งชี้ต้องใช้เราก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดมากกว่าปกตินั่นเอง
โอ้
เนี่ยมี3กลุ่มนะโอ้ยจบแล้วต่อไปอันต่อไป
ค่ะ อันต่อไป
ที่เราเตรียมกันไว้
<laughs> ที่เราเตรียมกันไว้ก็คืออาการนะคะอาการของโรคอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยว่ามีอาการยังไง
เราสังเกตง่ายๆนะเนาะตอนเราเห็นคนติดเชื้อไหมเวลาอยู่ที่วอร์ดนะอย่างแรกเลยไข้อะเนาะเพราะว่า
เป็นแบบไหนบ้าง ค่ะ ไข้สูงมาก <laughs> ค่ะ
เวลาเราติดเชื้อเนี่ยไข้จะปี๊ดเลย
ค่ะ
นะไข้ไม่ธรรมดาไม่38นะ39อะไรเงี้ย39 40เลยไข้สูงหนาวสั่นมีอาการหอบเหนื่อยหายใจลำบากเนื่องจากว่ามันเป็นอาการของการที่เรามีไข้สูงหนาวตัวสั่นเหมือนผีเข้าอาจจะไม่ใช่นะเพราะมันมีไข้สูงนั่นเองนะครับอาการทางตามระบบเลยนะครับต่อไปนอกจากไข้สูงก็อาจจะมีอาการถ้าปอดอักเสบนะเป็นโควิดมีปอดอักเสบเป็นปอดอักเสบที่มันอันตรายอย่างเงี้ยนะครับปอดอักเสบเยอะปอดอักเสบรุนแรงก็จะมีไอเยอะหายใจหอบเหนื่อยนะครับมือเท้าเขียวปากเขียวอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเกิดจากการที่ปอดเราเกิดการอักเสบมากขึ้นทำให้เกิดการหอบเหนื่อยแล้วก็หายใจลำบาก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีในส่วนของปัสสาวะเช่นเราติดเชื้อทางปัสสาวะมีสายสวนอยู่ปัสสาวะก็จะขุ่นแสบขัด
ค่ะ ค่ะ
ปวดหลังปวดเอวเพราะว่ามันขึ้นที่กรวยไตนะครับก็จะเป็นกลุ่มอาการของการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะแล้วลุกลามเข้าไปในกระแสเลือดนะครับถ้าเป็นช่องท้องบางทีต้องบอกว่าที่บอกไง กลุ่มที่เป็นในส่วนของ อันตรายติดเชื้อง่ายกลุ่มตับแข็งนะ
ค่ะ
ท้องจะมานนะต้องบอกว่าคนตับแข็งกับท้องก็จะใหญ่โตมโหฬารไม่ได้ท้องนะแต่ว่าเป็นท้องมานจากการที่น้ำในท้องช่องท้องมันเคลียร์ออกได้ไม่ได้เพราะตับทำงานแย่ลงตับวายและกลายเป็นตับแข็งนั่นแหละนะพอทำให้เกิดในส่วนของติดเชื้อในช่องท้องก็จะมีการปวดท้องกดแล้วเจ็บเวลาเดินแล้วสะเทือนนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เราเดินแล้วเราติดเดินขยับเนี่ยมันก็จะเจ็บ เพราะว่ามันมีการติดเชื้อในช่องท้องนั่นเองเพราะฉะนั้นอาการตามระบบเลยมีไข้มีการหายใจหอบเหนื่อยปวดท้องถ่ายหรือที่ติดเชื้อทางเดินอาหารนะ
ค่ะใช่ใช่เจอบ่อยเลย
ต้องบอกว่า หลายๆคนนะ มันติดเชื้อทางเดินอาหารน่ะ ไม่เสียชีวิตนะแต่เนี่ยพอเราเป็นเบาหวาน something control ไม่ดีเป็นตับแข็ง นะมันมีปัญหาโรคภูมิคุ้มกันต่ำบางทีแค่ท้องเสียธรรมดาหมอเจอเคสนะ
ค่ะ
ท้องเสียธรรมดาก็เสียชีวิตได้ มันเป็นอย่างนั้นนะเพราะอาจารย์ต้องระวังว่าถ้าเรามีโรคประจำตัวแล้วท้องเสียที่รุนแรงถ่ายเหลวถ่ายไม่หยุดเลยยังมีอาเจียนคลื่นไส้ต้องระวังว่าอาจจะติดเชื้อแล้วก็เข้าไปในกระแสเลือดได้เกิดการเสียชีวิตได้นั่นเองนะครับ
ค่ะ
วันนี้ยังไม่มีคำถามเลยเราต้องอ่านคำถามด้วยไม่มีคำถามคุณนุ้ยไม่ถามใช่ไหมครับคุณนุ้ยถามได้นะครับ
มีข้อสงสัยถามมาได้นะคะ
ก็จะบอกว่าอาการก็จะมีอาการหายใจหอบเหนื่อยมีไข้สูงมีอาการอ่อนเพลียแล้วก็หายใจลำบากบางทีอาจจะหยุดหายใจสุดท้ายต้องบอกว่าถ้าเราเป็นเยอะเนี่ยเราจะมีหัวใจหยุดเต้นได้เลยนะแล้วก็เสียชีวิตได้เลยเพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยนะครับตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ไปข้อต่อไปเลยนะข้อต่อไป
ต่อไปก็คือการวินิจฉัยโรค
ต้องบอกว่า
ที่คุณหมอวินิจฉัยโรคมีอะไรบ้าง
เราจะวินิจฉัยหนึ่งก็คือการซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายนะครับซักประวัติยังไงคือตำแหน่งของการติดเชื้ออะไรไข้สูงไหมไข้มีไอไหมมีน้ำมูกมีเสมหะมีหายใจหอบเหนื่อยหรือเปล่ามีถ่ายเหลวท้องเสียหรือเปล่ามีปวดท้องไหมมีอาเจียนหรือเปล่านะครับถ้าเป็นระบบทางเดินในส่วนของปัสสาวะมีปัสสาวะแสบขัดปัสสาวะเปลี่ยนสีปัสสาวะขุ่นมีการปวดหลังไหมนั่นเองมีแผลตามตัวหรือเปล่าอย่างนี้นะครับถ้าแผลเยอะนี่ก็แปลว่าอาจจะเป็นแหล่งของการติดเชื้อได้นะครับแต่การซักประวัติเพราะตรวจร่างกายก็จะดูว่ามีคอแดงไหมฟังปอดมีเสียงว่าปอดอักเสบหรือเปล่านะครับมีเสียงคลืดคลาดนะครับจากการที่มีแบบในส่วนของการติดเชื้อในปอดไหมนะครับตรวจท้องดูคลำท้องดูว่ามีอาการกดเจ็บหรือเปล่าพอกดแล้วไม่เจ็บแต่พอปล่อยแล้วเจ็บมี rebound หรือเปล่านั่นเองนะครับในส่วนของตรวจท้องน้อยว่าตรวจกดที่บริเวณท้องน้อยมีการปวดไหมตรวจตามตัวว่ามีแผลที่เป็นแผลที่แบบเรื้อรังแผลที่แบบมีการอักเสบรุนแรงหรือเปล่านั่นเองการตรวจร่างกายนะครับแล้วการส่งในส่วนของการวินิจฉัยการเจาะเลือดนะครับแล้วก็จะส่งว่ามีเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงเกล็ดเลือดสูงกว่าปกติหรือเปล่าเม็ดเลือดขาวสูงไหมเกิดการติดเชื้อหรือเปล่าตรวจปัสสาวะดูเอ็กซเรย์ช่องปอดดูว่ามีการปอดอักเสบไหมตรวจปัสสาวะว่ามีติดเชื้อทางเดินปัสสาวะหรือเปล่า
ค่ะ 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 โอ
นั่นเองก็จะเป็น้การวินิจฉัย
ค่ะ
นะครับแล้วก็พอเรารู้ตำแหน่งการติดเชื้อต่อไปเราก็ต้อง
เป็นการรักษาค่ะ
เรารักษายังไงดีอะ
รักษายังไง
ติดเชื้อเราก็ต้อง
ให้ยาฆ่าเชื้อ
ให้ยาฆ่าเชื้อที่เหมาะสมนะครับตามระบบต่างๆแล้วแต่ในส่วนของคุณหมอประจำที่ดูในการพิจารณาถ้าเกิดเป็นระบบปอดนะครับแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อปอดอักเสบ
ค่ะ อืมค่ะ
ระบบช่องท้องให้ยาช่องท้องอักเสบระบบทางเดินปัสสาวะให้ยาฆ่าเชื้อที่มีความเหมาะสมในส่วนของทางเดินปัสสาวะอักเสบนั่นเองนะครับแล้วก็รักษาตามอาการนะต้องบอกว่าบางทีอ่ะ
อ๋อค่ะ
เราเป็นแบบปอดอักเสบบางที ได้ใส่ต้องช่วยหายใจต้องใส่ออกซิเจนดมไว้เพื่อเป็นการประคับประคองโอ้โหนะ
อืม
เราเรือประคับประคองถูกป่ะนะครับในการที่จะให้ผ่านพ้นในช่วงของการติดเชื้อให้ไปได้คือรักษาตามอาการรักษาแบบประคับประคองบวกกับให้ยาฆ่าเชื้อที่เหมาะสมเราก็จะผ่านพ้นช่วงของการติดเชื้อแล้วก็
ถูก ค่ะ อืม
สู่ภาวะปกติเชื้อโรคหายไปนั่นเองนะครับ
ค่ะ
โอเค
มีคำถามไหมมีคำถามจากทางบ้านหรือเปล่า
เอาคำถามมารัวๆเลยอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ
มีคำถามจากคุณนานามนะคะว่าต้องนอนให้ยาฆ่าเชื้อนานไหมคะ ถ้าเราติดเชื้อ
ขอบคุณครับขอบคุณดานาที่เข้ามาถามนะครับที่จริงต้องบอกว่าการติดเชื้อต้องดูก่อนว่าในส่วนของการติดเชื้อรุนแรงไหมนะครับ
ค่ะ
แล้วติดเชื้อเนี่ยมันเข้ากระแสเลือดหรือเปล่านะครับถ้าติดเชื้อเข้ากระแสเลือดจริงๆต้องประมาณ 7-10 วัน
อ๋อ
ในการให้ยาฆ่าเชื้อเนื่องจากว่าเชื้อมันจะค่อนข้างรุนแรงถึงก็เข้าเลือดได้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในส่วนของเราเพาะเชื้อมาเนี่ยขึ้นเชื้อที่เป็นเชื้อดื้อยาไหมถ้าดื้อยาก็จะต้องมากกว่า1อาทิตย์อาจจะเป็น 2 อาทิตย์นะครับเพื่อที่จะรักษาการติดเชื้อ
อืมค่ะ
ให้หายนะคุณนานาเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับโรคที่เป็นเชื้อโรคที่พบแล้วอาการที่ดีขึ้นส่วนมากก็คือ7วันเป็นต้นไป
อ๋อ
นะครับ 7-14 วันนะคุณนานาครับ
ค่ะ
ต่อไปคุณนุ้ยก็เข้ามานะครับโอ้น้องพีเข้ามาด้วยนะครับปามี่นะคุณปามี่ขอบคุณมากเลยครับ คุณสอนสองแอมไหมหรือเปล่านะ
ขนม
คุณนิพาวันนะครับคุณทองแจมก็เข้ามานะครับทองแจมเรา
ค่ะ
ต่อไปคุณวาเลนไทน์ถามเลยคุณวาเลนไทน์ถามเอ๊ะขอบคุณคุณนานาแอดมิดอนุญาตทักไป
มีโอกาสเป็นซ้ำไหมคะ
ยังไงอ่ะ ผู้ป่วยคุณนุ้ยหัวโค้งเราถามมาเราถามเลยคุณนุ้ยหัวโค้งถามว่า
ค่ะ โอเค ถามว่าผู้ป่วยที่มีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดจะมีความเสี่ยงต่อภาวะความดันโลหิตต่ำและการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายล้มเหลวและเป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตหรือไม่คะ
มีโอกาสนะครับคุณนุ้ยหัวโค้งคุณนุ้ยเนื่องจากว่าคุณนุ้ยเป็น FC เลยนะมาถามตลอดเลยนะครับการติดเชื้อเนี่ยจะทำให้ระบบต่างๆในร่างกายสูญเสียการทำงานนะครับพอเราติดเชื้อเข้าไปในกระแสเลือดอย่างแรกเลยเนี่ยอาจจะมีในส่วนของความดันที่ตกลงนะครับเนื่องจากว่าเชื้อโรคมันเยอะพูดง่ายๆนะครับมันจะหลั่งสารในส่วนของ
โอ้ ค่ะ อืม
ทำให้เส้นเลือดเราขยายตัว
ค่ะ
แล้วเกิดในส่วนของความดันร่วงความดันตกแล้วช็อกเสียชีวิตนะครับอันที่2ก็คือตัวการติดเชื้อจะทำให้การทำงานของไตของเราแย่ลงแล้วเกิดปัญหาไตเสื่อมไตวายปัสสาวะไม่ออกนะครับแล้วทำให้เกิด ในส่วนของไตวายเฉียบพลันนั่นเองจากการติดเชื้อที่รุนแรงนะครับทำให้ต้องมีการฟอกไตนะครับแล้วก็สุดท้ายพอความดันตกเยอะๆนะครับไตวายและนะครับก็จะเกิดในส่วนของหัวใจหยุดเต้นแล้วต้องปั๊มหัวใจแล้วสุดท้ายก็จะเสียชีวิตได้นะครับคุณนุ้ยเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะแย่ลงแล้วก็มีในส่วนของเสียชีวิต ก็มีสูงได้เนื่องจากว่ามันจะทำให้ในส่วนการติดเชื้อที่เยอะทำให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานแย่ลงแล้วเกิดการทำงานไม่ได้ทำให้เกิดการเสียชีวิตได้นะครับโอเคคุณนุ้ย ขอบคุณคุณแม่ลูกสองนะครับแม่พี่บีมนะครับแม่พี่แบมนะครับที่เข้ามา
คุณแม่ลูกสอง ค่ะ
เยี่ยมชมเรานะครับ
ถามโอเคค่ะ
คุณหนูนะครับหนูมา หนูแมน แอมหรือเปล่า
อี
เหมียวเหมียวแมวเหมียวมะเหมียวมะเหมียวคุณหนูมะเหมียวขอบคุณนะครับคุณหญิงสตรองด้วยนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ
เหมียวเหมียวอ๋อ ค่ะ
คุณแม่ลูกสองถามว่ามีโอกาสเกิดซ้ำได้ไหมต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยการติดเชื้อนะครับคุณแม่ลูกสองคือการติดเชื้อสามารถเกิดซ้ำได้นะ
ค่ะ
อาจจะเป็นเชื้อตัวเดิมหรือว่าเชื้อตัวใหม่ ได้ทั้งสองแบบหรืออาจจะไม่เกิดซ้ำก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการติดตามหลังจากที่เราหายแล้วนะครับประมาณ1อาทิตย์เราก็ต้องมาเจาะเลือดดูตรวจตำแหน่งของการติดเชื้อว่าหายจริงหรือเปล่าถ้าเป็นที่ปอดก็เอ็กซเรย์ดูปอดถ้าเป็นที่ช่องท้องก็อาจจะต้อง
ค่ะ
ดูในส่วนของการตรวจช่องท้องดูนะครับอัลตราซาวด์นะครับถ้าเป็นในส่วนของปัสสาวะก็ตรวจในส่วนของปัสสาวะน้ำปัสสาวะดูว่ามีการติดเชื้อหลงเหลืออยู่หรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราตรวจในส่วนของตำแหน่งที่บ่งบอกถึงการติดเชื้อแล้วไม่พบว่ามีการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นก็จะไม่เป็นซ้ำนั่นเองนะครับแต่อาจจะเป็นซ้ำได้ในกรณีเขาบอกว่าสูงอายุนะมีโรคประจำตัวนะเบาหวานเอ่ยนะครับโรคในส่วนของภูมิคุ้มกันต่ำนะครับในส่วนของตับแข็งนั่นเองก็อาจมีโอกาสที่จะเป็นซ้ำได้เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นหรือไม่เป็นก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นเองต้องมาติดตามการรักษานะครับคุณแม่ลูกสอง โอเค นี่ มอสนะครับ น้องมอสของเราพิมยาพรปริยาพรนะครับขอบคุณน้องมอสที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับในส่วนของช่อง ไลฟ์สดของเรานะครับคุณน้องมอสสามารถถามได้นะครับ โอเค คุณทิพย์ด้วยนะครับ บุษกรนะครับคุณทิพย์บุษกรนะ
อ่า
เราหมดหรือยังเรารักษาไปแล้วใช่ไหม
รักษาไปแล้ว
แล้วเรา
อีกคำถามหนึ่งก็คือ
ถามครับ เราสงสัยไหม
ถ้าเราไม่อยากเป็นนะคะเราจะป้องกันตัวเองอย่างไรจากการติดเชื้อในกระแสเลือด
จริงๆก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องทำร่างกายเราให้แข็งแรงนะ
ค่ะ
เพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะต้านการติดเชื้อคือร่างกายเราก็มีภูมิคุ้มกันอัตโนมัติในการป้องกันเชื้อโรคอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราร่างกายแข็งแรง ยังไงเอ่ยก็ต้องออกกำลังกายนะครับแล้วแต่เราชอบนะจริงๆก็ต้องบอกว่าการออกกำลังกายทำให้ร่างกายแข็งแรงเราก็จะป้องกันการติดเชื้อได้อาจจะเป็นการวิ่งการ
ค่ะ
แกว่งแขนอายุเยอะจะแกว่งแขนนะแกว่งไปแกว่งมาแกว่งแขนแกว่งแขนแล้วยกเวทนะหมอชอบยกเวทอย่างเงี้ยนะครับว่ายน้ำอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ที่เราชอบมาแหละเพราะการที่เราทำออกกำลังกายแบบที่เราชอบเราจะทำได้นานแล้วก็ทำได้ ต่อเนื่องแต่หมอไม่ชอบวิ่งนะ
ค่ะ
ก็ไม่วิ่งไปเวทอะไรเงี้ยบางคนชอบวิ่งก็วิ่งอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายที่วิ่งไปเรื่อยๆเลย
อุ้ย ค่ะ วิ่งวิ่งไปเรื่อยๆ <laughs> วิ่งไปเรื่อยๆค่ะ
ถ้าวิ่งไม่เรื่อยอ่ะ โอเคครับก็ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับจริงก็อยากจะให้ออกกำลังกายแบบต่อเนื่องครึ่งชั่วโมงนะครับ3วันใน7วันเพื่อที่จะทำให้การออกกำลังกายเรามี
ค่ะ
effective นะครับหรือประโยชน์ประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ดีมากที่สุดในการที่จะป้องกันการติดเชื้อ
ค่ะ
นะครับการทานอาหารคลีนทานอาหารในครบ5หมู่การพักผ่อนให้เพียงพอทำจิตใจสุขภาพให้แข็งแรงสมบูรณ์รักษาโรคประจำให้ดี
อืมสำคัญเลย
ถูกต้องโรคประจำไม่ว่าจะเป็นเบาหวานน้ำตาลต่ำกว่า120นะครับในส่วนของโรคไตนะครับในส่วนโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องก็คือทานยาต่อเนื่องแบบที่หมอระบุไว้นะครับตรงนี้คือรักษาโรคประจำให้ดีเพื่อที่จะไม่ให้ในส่วนของโรคประจำเราทำให้การติดเชื้อนั้นรุนแรงเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับตรงนี้แล้วก็ถ้ามีอาการที่เราสงสัยว่าเรามีในส่วนของภาวะการติดเชื้อเราก็รีบมาโรงพยาบาลนั่นเองครับผมโอเค
อื ม
เอ้าใครอ่ะสวยมากเก่งมากใครชมเราเพื่อนเราเปล่า
โอเค
เฮ้ยจอมแจม
ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
โอ้น่ารอจอมแจมมาเฉิดฉายใน
นานๆมาทีค่ะ
นี้ เชิญมานานเหมือนกันนะเราก็คุยกันนานกันเนาะกว่าจะเชิญมาได้กว่าจะหลอกล่อมาได้นะครับขอบคุณจอมแจมมากเลยนะครับเนี่ยสังเกตว่าจอมแจมเรา
ค่ะใช่ใช่ <laughs>
ครับ Facebook เนี่ยจะดูดีมากเลยนะครับในกล้องก็จะดูดีเช่นเดียวกันนะ โอเค งั้นก็นะเรามาสรุปดีกว่านะครับ
ค่ะ
ในวันนี้เรามาพูดคุยกันในส่วนของการติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับมันเกิดจากการที่เราติดเชื้อในร่างกายแล้วส่งผลทำให้ในส่วนของเข้าสู่กระแสเลือดแล้วทำให้เกิดอัตราการเสียชีวิต มาเพิ่มมากขึ้นนะครับ กลุ่มที่เสี่ยงนะครับก็จะเป็นในส่วนของอายุโรคประจำตัวนะครับแล้วก็มีสายในส่วนของอุปกรณ์ทางการแพทย์ติดตัวเราเป็นระยะเวลานาน
อืม ค่ะ
อายุน้อยกับอายุเยอะนะครับแก่นั่นเองนะครับมีโอกาสที่จะติดเชื้อในกระแสเลือดมากกว่าปกตินะทุกคนนะครับแล้วก็โรคประจำตัวเบาหวานที่คุมไม่ดีเบาหวานคุมดีก็ไม่ติดเชื้อนะต้องบอกว่าเบาหวานที่คุมน้ำตาลได้ดีนะครับว่าไม่ดีสินะครับเป็นโรคตับแข็งนะครับเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเป็นมะเร็งที่ได้ยากดภูมิคุ้มกันนะครับโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องได้ยาต้านไวรัสอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็มีสายอุปกรณ์ที่ติดตัวไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสายสวนปัสสาวะนะครับการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจเทียมแล้วก็ติดแปะที่หัวใจเราไว้นะครับอาจจะเป็นในส่วนของสายสวนเพื่อที่จะทำการฟอกไตตามระยางต่างๆว่าจะเป็นตรงต้นคอตรงที่ขาหนีบแล้วก็ตรงบริเวณหน้าอกตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่ทำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่ายนะครับอาการก็จะเป็นอาการไข้สูงเพราะเรามีติดเชื้อเนาะ
ไม่ดีอ่า อืม ค่ะ
ไอหายใจหอบเหนื่อยปัสสาวะออกน้อยลงนะครับหยุดหัวใจหยุดเต้นได้ถ้าเกิดว่าเราเป็นเยอะนั่นคืออาการความรุนแรงของการติดเชื้อนะครับแล้วในส่วนของการวินิจฉัยก็ได้จากการตรวจซักประวัติตรวจร่างกายหาตำแหน่งการติดเชื้อนะครับดูชีพจรดูในส่วนของความดันโลหิตนะครับดู
อืม
body temp อุณหภูมิในร่างกายว่าสูงมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ส่งในส่วนของการเจาะเลือดนะครับเพาะเชื้อเจาะเลือดดูเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงเจาะการทำงานของไตในการมอนิเตอร์ในส่วนของการตรวจเพื่อวินิจฉัยตำแหน่งของการติดเชื้อที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือการรักษาแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อตามในส่วนของ
ค่ะ
เขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันการเชื้อที่เหมาะสมจากการติดเชื้อตำแหน่งที่เกิดการติดเชื้อนั่นเองนะครับแล้วก็การป้องกันดูแลสุขภาพให้ดีนะครับทุกคนออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเต็มที่แล้วก็นอนพักให้เพียงพอทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเรามีภาวะสงสัยให้ที่มาปรึกษาที่โรงพยาบาลใกล้บ้านได้เลยนะครับมาที่จุฬารัตน์
ค่ะ
9ได้ก็เจอคุณหมอกันวิชาก็เจอทุกคนได้สิ
<laughs> ค่ะ
เป็นหมออายุรกรรมนะครับแล้วก็คุณหมอทุกระบบเลยถ้าเรามีการติดเชื้อนะครับตรงนี้
ค่ะ
โอเคอุ้ยทำไมเรา พูดได้ดีแล้วเอ้ยมีคำถาม
มีคำถามจากคุณนุ่มนิ่มอรไทยนะคะ ค่ะคุณหมอคะเวลาหิวข้าวแล้วมือสั่นเกี่ยวกับเบาหวานไหมคะ
จริงๆต้องบอกว่าการที่เราหิวข้าวอ่ะหมอก็มือสั่นนะ
อืม
บางทีอ่ะมันต้องบอกว่าอาจจะไม่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับเพราะอย่างแรกเลยเราเป็นเบาหวานหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเราไม่เป็นเบาหวานเนี่ยเราหิวข้าวเราก็จะมือสั่นได้ปกติเพราะเราเหมือนกับการที่เราจะต้องได้อาหารเราก็จะมีน้ำตาล
อืม ค่ะ
น้ำตาลก็จะทำให้มือเราไม่สั่นเช่นเราไฮโปไกมีน้ำตาลในเลือดต่ำพอเราไปกินข้าวแล้วก็ น้ำตาลเพิ่มขึ้นนะเพราะน้ำตาลข้าวคือน้ำตาลข้าวคือแป้งนะครับเป็นน้ำตาลแล้วก็จะไม่มีอาการมือสั่นถ้าเราอย่างแรกเลยเราต้องดูก่อนว่าเราเป็นเบาหวานไหมถ้าเราไม่เป็นเบาหวานการมือสั่นจากการหิวข้าวไม่น่าจะเกี่ยวข้อง
ค่ะ
แต่พอเราเป็นเบาหวานปั๊บมันจะต้องบวกลบและเบาหวานที่มีน้ำตาลนะครับต่ำก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เรามือสั่นก่อนที่จะกินข้าวหรือว่าจะกินน้ำหวานก็ได้เนื่องจากว่าเวลาเราเป็นเบาหวานเราก็จะมียา มีการคุมน้ำตาลนะกินหวานน้อยๆนะครับแล้วบางวันดีคืนร้ายถ้าน้ำตาลเราต่ำเช่นต่ำกว่า75เราก็จะมีอาการใจสั่นเหงื่อแตกมือสั่นก่อนที่เราจะกินข้าวได้เนื่องจากว่าเรายังไม่มีน้ำตาลในร่างกายไม่มีแป้งเข้าไปในร่างกายนะครับหรืออันที่สองก็อาจจะเป็นภาวะปกติเหมือนคนที่เป็นเบาหวานนั่นแหละบางทีเราหิวข้าวน้ำตาลเราอาจจะตกอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเบาหวานนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็แบ่งเป็น2แบบนะครับแต่ถ้าเดานะครับคุณ นุ่มนิ่มเนี่ย
นุ่มนิ่ม
น่าจะถามว่า คือตัวเองจะเป็นเบาหวานไหมคืออาจจะไม่เป็นมาก่อนเอ๊ะเสร็จปั๊บพอเราจะกินข้าวก่อนจะกินข้าวทำไมเรามือสั่นเนี่ยเราเป็นเบาหวานหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกคุณนุ่มนิ่มนะครับมันแยกไม่ได้นะครับคุณนุ่มนิ่มจะต้องตรวจน้ำตาลนะครับโดยการงดข้าว8ชั่วโมงงดน้ำ8ชั่วโมงแล้วมาเจาะเลือดดูนะครับว่าเลือดของเราเนี่ยมีน้ำตาลในเลือดเนี่ยมากกว่า126หรือเปล่าน่าจะดีที่สุดในการที่จะตัดว่าอาการที่เราเป็นเนี่ยเราข้องใจว่าจะเป็นหรือเปล่านะครับควรจะมาเจาะเลือดเช็คดูแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยถ้าอาการของคนเป็นเบาหวานเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นอาการแบบที่คุณนุ่มนิ่มเป็นนะครับคืออาการแบบหิวข้าวแล้วแบบมือสั่นเนี่ยแต่มันจะเป็น
อ่า ค่ะ ค่ะ
กินจุแต่น้ำหนักไม่เพิ่ม
ค่ะ
นะครับปัสสาวะบ่อยเนี่ยปัสสาวะตอนกลางคืนเนี่ยเกิน2ครั้งเรานอนปกติเรานอนเราจะลุกมาปัสสาวะไม่เกิน2ครั้งอ่ะอย่างน้อยก็ครั้ง2ครั้งพอแต่ถ้าเป็นครั้งที่3เนี่ยเพราะอะไรเพราะน้ำตาลจะออกทางปัสสาวะ
อ่า ค่ะ
คือเราเป็นเบาหวานนั่นแหละร่างกายจะขับน้ำตาลออกทางปัสสาวะเยอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฉี่เราก็ต้องปัสสาวะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราปัสสาวะตอนกลางคืนบ่อยๆเกิน2ครั้งเป็นต้นไปเราต้องระวังว่าเราต้องมาตรวจน้ำตาลแล้วนะครับมีญาติสายตรงเป็นเบาหวานอายุที่เราเยอะขึ้นเราก็จะเป็นเบาหวานได้นะครับคุณนุ่มนิ่มมาตรวจตรงนี้ดีกว่านะ โอเคครับผม ขอบคุณคุณนุ่มนิ่มรับทราบค่ะ ตอบได้ตรงๆอยู่ใช่ไหมครับ
ตอบได้ตรงคำถาม
งั้นก็ก่อนจะจบนะครับเราก็จะให้น้องจอมแจมนะซึ่งวันนี้นะครับมา อยู่กับรายการของเรานะครับฝากในส่วนของข้อคิดดีๆก่อนจะจบแล้วกันนะโอเคเปิดให้เวทีนี้ครับน้องนุ่มนิ่มพูดเลยนะครับ
<laughs> จำแจม
จอมแจมไม่ได้นุ่มนิ่มเอาตาย
ค่ะ ก็จะฝากทุกคนนะคะดูแลสุขภาพนะคะสุขภาพดีเป็นของทุกคนนะคะอยู่ที่การดูแลนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้เหนืองามเหรอสุภาพสตรีทุกคนอยู่ที่ทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่จะตัดสินในส่วนของ เรียกว่าสุขภาพที่ดีนะครับออกกำลังกายกันนะครับทุกคนดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะครับ นี่ไงเพิ่มมาให้นี่ นี่ถามต่อเลย นุ่มนิ่มอุตส่าห์เรียกนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มถามเลยถามก็ถามก่อนจะจบนะครับ
หนูมีบอกว่า อ๋อกินจุแล้วน้ำหนักก็เพิ่มค่ะอยากลดอยู่
อ๋องั้นก็ไม่เป็นครับคุณนุ่มนิ่มมาบอกเลยครับว่าไม่เป็นนะครับกินส่วนน้ำหนักก็ไม่ลงแปลว่าก็ตรงไปตรงมานะครับเรากินเยอะเราก็จะน้ำหนักเพิ่มนะครับเหมือนกันนะครับโอเคขอบคุณ เขาชมจอมแจมด้วยจอมแจมคนสวยเพื่อนเพื่อนนุ่มนิ่มเพื่อนนะโอเค
เพื่อนหนูเพื่อนหนู
ครับผมมันก็สุดท้ายนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในการฟังนะครับไลฟ์สดนะครับทุกวันอังคารเวลาดี 4 โมงเย็นกับคุยทุกโรคตอบทุกการกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในส่วนทั้งช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ตอนนี้เรา on YouTube ด้วยนะ
ค่ะ
ครับเราสามารถเข้าไปชมได้นะครับแล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาดูย้อนหลังด้วยต้องบอกว่าข้อดีของตัว YouTube กับ Facebook เราสามารถดูย้อนหลังรายการที่เราสนใจข้อมูลที่เราสนใจได้ตอนนี้เรามีคลิปโอ้โหเยอะมากเลยในส่วนของความรู้เรื่องสุขภาพ
ค่ะ
คุณหมอหลายๆท่านด้วยนะครับสามารถเข้ามาชมได้แล้วก็สามารถกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามนั่นเองนะครับแล้วก็เจอกับหมอโอแล้วก็น้องจอมแจมได้ทุกวันอังคารเวลาดี
ขอบคุณค่ะ
4 โมงเย็นนะครับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับทุกคน
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ